กดอย่างนี้พระอาจารย์
เราเอาน้ำร้อนนั่นแหละมาดื่มมาฉัน
เนี่ย มันเริ่มถ่ายแล้วเริ่มถ่ายแล้ว
รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ไข้เจ็บเราก็อธิษฐานเอา
มัน 29
อันนี้ใบโพธิ์ต้นหน่อน้องนะโยมแต่คนไม่เคยรู้จักประวัติก็เลยไม่รู้ว่า
พูดได้พระอาจารย์พูด
ตอนนี้ก็มาที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ไม่ได้เก็บเอาได้เยอะแยะโยมเก็บเอาได้ เอาไปเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติได้
เป็นสถานที่ตรัสรู้นะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะตรัสรู้อริยสัจสี่นะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
ไอ้เก็บแต่จากสมุดหนังสือถ้าใส่ในกระเป๋าหนัก เพราะว่าใบกรอบแห้ง
นะช่วงเช้าเราก็ได้นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนากัน
แต่ในสมุดสวดมนต์ทำวัด นี่แหละสวยสวย
แล้วก็ไปสถานที่สำคัญ
อันนี้ก็คือเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าอันนี้คือประวัติของต้นพระศรีมหาโพธิ์นะเป็นต้นที่สี่นิยมปลูกพ.ศ.
นะคณะญาติโยม นะที่ได้ชมอยู่ขณะนี้ตอนนี้ก็ฟังกับ พระอาจารย์ มาอาจารย์สมหวังได้บรรยายต่อนะ
2423เอา 2567 ตั้งลบด้วย2523ก็140เท่าไหร่
เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป
2423
กะ
23เดี๋ยว
ที่ถาม
3ไปลบออกจาก7ก็เหลือ
ที่ถาม
4แล้วก็2ไปลบออกจาก6ก็เหลือ444ปี
อ๋อเหมือนสี่ตองสี่เลย
ใช่144 144ปี เพราะว่าเอา2567ตั้งลบด้วย2423ถูกต้องไหม
7 บวก 2
134หรือว่า100ไม่ใช่144
เดี๋ยวก่อน147ลบ23ใช่ไหมคะ
2ไปลบ5เหลือ3ใช่คิดผิดเมื่อกี้
7ลบ4เหลือ3
ใช่2ลบ2ไอ
6 6
3ลบ 7เหลือ 4 2 ลบ5เหลือ3
6 6 6ลบ2 เหลือ 4
134ปี ถูกต้องตอนนี้คิดไม่ทันบรรยายก็เลย <laughs> อันนี้ก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์พระพุทธเจ้ามาประทับที่นี่ระหว่างต้นพระศรีมหาโพธิ์กับเจดีย์เจดีย์นี้สร้างในพระเจ้าอโศกมหาราชพระเจ้าอโศกมหาราชเสด็จมาที่นี่ปีพ.ศ. 238 เจดีย์ลักษณะสร้างครั้งแรกจะเป็นอย่างนี้โยมจะเป็นอย่างนี้ เหมือนกับรัตนคลเจดีย์